สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะคะวันนี้เราเรียนเรื่องจากคลองสู่ห้องแอร์จบไปแล้วตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วนะคะวันนี้เราจะมาสอบเก็บคะแนนกันค่ะสิบคะแนนนะคะ ก่อนจะสอบคุณครูก็จะทบทวนเนื้อหาใจความสำคัญ keyword ของเรื่องนะคะเพื่อให้หนูทำข้อสอบให้ได้คะแนนที่ดีที่สุดคุณครูอนุญาตให้หนูสอบได้สามครั้งนะคะหนึ่งคนสอบได้สามครั้งสอบสี่ครั้งได้ไหมคะได้ค่ะสอบห้าครั้งได้ไหมคะได้ค่ะแต่คุณครูจะเอาคะแนนแค่สามครั้งแรกเท่านั้น สามครั้งแรกแล้วก็เอาคะแนนที่ดีที่สุดให้หนู ครั้งที่หนึ่งสอบได้ห้าครั้งที่สองสอบได้หกครั้งที่สามสอบได้เจ็ดครั้งที่สี่สอบได้สิบ คุณครูเอาแค่ ครั้งที่สาม เพราะว่าครั้งที่สามสอบได้เจ็ดใช่ไหมคะก็คือได้เจ็ดคะแนนครั้งที่สี่หนูสอบได้สิบก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าคุณครูให้โควต้าหนูแค่สามครั้งแค่นั้นฉะนั้นก่อนกดให้คิดดีๆก่อนนะคะ เพราะว่าคุณครูมีการลงคะแนนไว้อย่างละเอียดเลยว่าครั้งที่หนึ่งได้เท่าไหร่ครั้งที่สองได้เท่าไหร่ครั้งที่สามได้เท่าไหร่นะคะส่วนครั้งที่สี่ห้าหกไม่ลงค่ะลูกเพราะว่าช่องคะแนนไม่พอนะคะโควต้าหนึ่งคนแค่สามครั้งเท่านั้นนะจ๊ะ การสอบวันนี้ไม่มีภาระชิ้นงานนะลูก เป็นการสอบเป็นคลิปของวันจันทร์ที่หกกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะเรายังเรียนออนไลน์กันเหมือนเดิมค่ะลูกยังไม่ได้เปิดห้องเรียนมาเจอกันนะคะครูคาดว่าก็ถึงสิ้นเดือนนี้แหละลูกจะได้ปิดเทอมกันไปเลยนะคะ อ่ะทีนี้มาดูเนื้อหากันเลยนะคะ จากคลองสู่ห้องแอร์เด็กหญิงใบพลูนะคะกับน้าแป๊ดเอ้ยไม่ใช่สิน้าอุ้ย น้าอุ้ยนะคะ เออน้าแป๊ดเออใบพลูกับน้าแป๊ดถูกแล้วคุณครูพูดถูกแล้วนะคะ ใบพลูกับน้าแป๊ดจะไปหาน้าอุ้ยที่อัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามในภาคก็เป็นคลองน้ำนะคะที่ ชาวบ้านใช้สัญจรไปมาใช้อาบน้ำนะคะใช้ใช้ทำหลายอย่างเลยในคลองนี้นะคะคลองนี้ชื่อว่าคลองอะไรนะคะ คลอง คลองประชาชมชื่นนะคะเป็นคลองที่ในหลวงรัชกาลที่ห้าโปรดเกล้าให้ขุดขึ้นเพื่อเป็นทางลัดไปจังหวัดเพชรบุรีและประชาชนจะได้มีน้ำไว้กินไว้ใช้ในการเกษตรด้วยค่ะ นี่คือชื่อคลองในภาพนะคะ ทีนี้พอมาถึงบ้านแล้วใช่ไหมคะ มีเหตุการณ์ที่หนึ่งเลยก็คือ น้ำในคลองเขาก็อธิบายบรรยากาศหมู่บ้านนั่นแหละค่ะว่าในคลองประชาชมชื่นมีอะไรบ้างมีผักตบชวานะคะจำได้ไหมดอกสีม่วงๆเนี่ยค่ะ มี เหตุการณ์ที่หนึ่งเลย พ่อค้าปลาทูนึ่งปลาทูนึ่งตัวใหญ่ๆใหม่ๆมาแล้วครับนะคะ ซื้อปลาทูเสร็จนะคะน้าอุ้ยซื้อปลาทูเสร็จพ่อค้าก็เลย พ่อค้าก็เลยแถมเงินให้อีกห้าบาทโอ้โหซื้อของร้านนี้พ่อค้าบอกว่าเมื่อวันก่อนทอนเงินขาดเลยเอามาเอยเอาเงินมาใช้คืนโอ้จำได้ด้วยว่าทอนเงินขาดนะคะ พ่อค้าเอาเงินมาคืนให้ลูกค้านี่แสดงว่าพ่อค้าคนนี้เป็นยังไงคะลูก เป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าเงินห้าบาทเขาเอาไปเลยก็ได้นะมันไม่มีใครรู้นะน้าอุ้ยก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาทอนเงินตัวเองไม่ครบอย่างเงี้ยไม่คนไม่รอบคอบนะลูกเวลาได้เงินทอนเราก็ต้องเช็คด้วยแต่พ่อค้าคนนี้เขามีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าไงลูก เขาก็เลยเอาเงินมาคืนให้นั่นเองนะคะจะมีสักกี่คนพ่อค้าแบบเนี้ยพ่อค้าแม่ค้าแบบนี้นะคะ มันก็มีอยู่ลูกและที่ไม่ทอนก็มีอยู่หนูจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าแบบไหนนะคะถ้าถ้าถ้าหนูได้เป็นพ่อค้าแม่ค้านั่นเอง ต่อไปเหตุการณ์ที่สองก๋วยเตี๋ยวเรือจ้ะก๋วยเตี๋ยวเรืออัมพวานะคะ ทั้งสองบ้าน อย่ากินก๋วยเตี๋ยวพร้อมกันเลยแม่ค้าก็หันซ้ายหันขวาเอ้ยขายร้านไหนดีนะขายให้บ้านไหนก่อนนะคะ คุณป้าเสื้อแดงเลยบอกว่าไปขายฝั่งนู้นก่อนเลยเพราะว่าฝั่งนู้นมีเด็กอ่า ทีนี้ น้องใบพลูก็เลยโอ้แบบนี้ก็มีเหรออะไรเงี้ยแทนที่จะแทนที่จะไปขายถ้วยเดียวก่อนเนาะใช่ไหมแต่ว่าก็มาขายให้ฝั่งนี้ก่อนเพราะว่าเขาเห็นว่ามีเด็กนะคะแสดงว่า อ่าคุณป้าเสื้อแดงเนี่ยเป็นยังไงเป็นคนมีน้ำใจนะคะให้ให้ขายก่อนเลยนะคะ หลังจากที่กินเสร็จนะคะ ยังกินไม่เสร็จเลยใบพลูแบบว่า มันได้น้อยไงก็เลยแบบสั่งแม่ค้าก็เลยว่าอ่ะสั่งไว้เลยจะทำให้ครั้งเดียวแล้วก็กินเสร็จ เอาจานเอาชามก๋วยเตี๋ยวเอาถ้วยก๋วยเตี๋ยวนี่วางไว้นี่เลยเดี๋ยวไปขายฝั่งนั้นเสร็จก่อนเดี๋ยวจะพายเรือกลับมาเก็บเอานะคะน้าอุ้ยก็โอ้ดีมากเลยจ้ะตอนแรกน้าอุ้ยจะเอาชามมาใส่ใช่ไหมคะแต่แม่ค้าบอกไม่ต้องฉันมีถ้วยของฉันอยู่นะคะ เป็นไงลูกถ้วยละสิบบาทนะคะ ถ้วยละสิบบาทมันจะไปอิ่มอะไรลูกลูกชิ้นหนึ่งลูกชิ้นหนึ่งก้อน <laughs> ลูกชิ้นหนึ่งชิ้นนะคะแต่แม่ค้าก็บอกว่าชามละสิบบาทถูกจังเลยนะคะอยู่ได้นะลูกสิบบาทก็อยู่ได้ค่ะขายแพงก็ไม่มีคนซื้อขายถูกแต่ขายได้เยอะก็พออยู่พอกินจ้าไม่เน้นรวยนะคะ เขาชาวบ้านเขารู้มานานแล้วจ้ะว่าเศรษฐกิจพอเพียงเป็นอย่างไรแม่ชาวกรุงนะอุ้ยเนี่ยพูดแหย่นะแป๊ดนะคะว่าเออคนที่เนี่ยเขาขายแบบขายตามอารมณ์ขายไม่เน้นรวยขายแบบมีงานอดิเรกอะไรอย่างนี้นะคะเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองนะลูกถ้าขายแบบแพงมากก็ขายยากนะคะแล้วมันก็เหนื่อยด้วยถ้าขายได้เยอะเนาะใช่ไหม นะคะต่อไปไปเที่ยวตลาดเขาก็ไปเที่ยวตลาดกันนะคะมันก็มีร้านขายครีมเครื่องสำอางอะไรพวกนี้แหละที่มันแบบ ไม่มีคุณภาพ อ่าเมสครีมผิวพรรณเต่งตึงครีมฟอกหน้าขาวยาแก้สิวฝ้ากระลิปสติกแต่ว่าไม่มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพเลยมีแต่บอกว่ามาจากโรงงานราคาถูกอะไรอย่างนี้นะคะถ้าไปซื้อมาใช้แล้วมันแพ้มันไม่มีใครรับผิดชอบให้เรานะลูกหน้าเราก็ต้องไปรักษาเองนะคะอันอื่นก็เหมือนกันแม้แต่ขนม ขนมที่มาจากอันเนี้ย มันอาจจะมีสารปนเปื้อนเช่นยามาจากยาอาหารเครื่องปรุงรสขนมมันไม่ได้บอกที่มาส่วนประกอบวันเดือนปีที่ผลิตไม่มีนะคะ วันหมดอายุก็ไม่มีเผื่อเปิดซื้อขนมเคี้ยวเข้าไปขอบเคี้ยวก็ไม่เข้ามันหยาบแล้วนะคะเพราะไม่รู้ว่าหมดอายุมาจากไหนเพียงแต่บอกว่ามันถูกนะคะ ถ้ามีสารปนเปื้อนหรือมีอะไรที่ไม่ดีต่อร่างกายอย่างเงี้ยเราก็จะไปเรียกร้องอะไรกับเขาไม่ได้นะลูกฉะนั้นเราเป็นคนซื้อเงินเป็นของเราเรามีสิทธิ์เลือกว่าเราจะซื้อของแบบไหนนะคะ ถ้าของแบบนี้ควรซื้อมาฝากคนอื่นไหมลูกแบบไม่มีคุณภาพอะไรเงี้ยซื้อไปฝากคนนั้นก่อนเพราะมันถูกอะไรเงี้ยซื้อของไม่ดีไปฝากคนอื่นมันมันก็ไม่โอเคนะคะมันก็ไม่เหมาะนะคะ ส่วนอ่ะไปเจอต่อไปเดินไปเจอร้านของสดพ่อค้าก็อัธยาศัยดีคุยกันกระเซ้าเย้าแหย่กันหยอกราคาต่อราคากันได้นะคะพ่อค้าลดให้ทั้งลดทั้งแถมบรรยากาศมีความสุขมากสำหรับคนในตลาดนะคะของก็ขายดีนั่นเองนะคะ ทีนี้นะอุ้ย ไปซื้อซีอิ๊วขาวที่ร้านโชห่วยร้านขายของชำมาลูก อยากได้ยี่ห้อเด็กสมบูรณ์อ่ะคุณครูสมมุตินะคะอยากได้เด็กสมบูรณ์แต่ว่าอ่าร้านอ่า ร้านของ ร้านที่น้าอุ้ยไปซื้ออ่ะอาเฮียบอกว่าไม่มีอ่ะลูกมีแต่แม็กกี้เอาไหมอะไรเงี้ยเออมีแต่แม็กกี้เออทีนี้อาเฮียก็เลยตะโกนไปร้านตรงข้ามเอ้ยมีร้านเอ่อมีเด็กสมบูรณ์ไหมอย่างนี้นะคะ ก็เลยบอกร้านนั้นก็บอกอ๋อมีอยู่อาเฮียก็เลยบอกว่าอ่ะไปซื้อร้านนั้นนะก็ได้นะร้านฉันไม่มีอ่าไม่มีเด็กสมบูรณ์มีแต่แม็กกี้อย่างนี้นะคะ ทีนี้เออไปซื้อร้านนู้นสิเขามีนะคะพ่อค้าอาเฮียเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจนะคะก็คือไม่เน้นอ่ะลูกค้าไม่อยากได้ยี่ห้อนี้ก็ไม่บังคับให้ซื้อแล้วก็แนะนำร้านอื่นให้ไปซื้อร้านอื่นด้วยก็อยู่ร้านตรงข้ามกันนั่นแหละก็คือจะเป็นญาติพี่น้องกันแหละเป็นคนที่แบบว่า เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันช่วยเหลือกันนะคะทำธุรกิจเหมือนกันนะคะชุมชนเดียวกัน ทีนี้กลับมาจากคลองแล้วนะคะได้หนึ่งสัปดาห์สัปดาห์ถัดมาวันหยุดถัดมานะคะน้าแป๊ดก็เลยชวนใบพลูไปที่ห้างนะคะอากาศเย็นสบายแต่ใบพลูรู้สึกเหมือนอะไรมันขาดหายไปนะคะสินค้าทุกชนิดที่อยู่ในห้างนะลูกติดราคาตายตัวค่ะมีคุณภาพต่อรองไม่ได้นะคะผักผลไม้ก็มีราคาสูงกว่าตลาดสดนะคะอยากได้สินค้าอะไรต้องเดินหาเอาเองอะไรอย่างนี้นะคะ มีเหตุการณ์หนึ่งใบพลูซื้อข้าวมันไก่แล้วมันเผ็ดน้ำจิ้มข้าวมันไก่ใบพลูก็เลยไปขอ น้ำปลาจากร้านขายข้าวแกงแม่ค้าก็เลยบอกว่าซื้อของไม่ได้ซื้อร้านเรายังมาขอน้ำปลาเราอีกอ่ะอยากได้ก็ตักไปสิอย่างนี้นะคะทีนี้ใบพลูโดนผู้ใหญ่ตะคอกอย่างนั้นนะลูก ใบพลูก็ไม่กล้าตักลูกไม่กินก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็เลยทิ้งท้ายด้วยเรื่องว่าอ่าความมีน้ำใจอย่างนี้นะคะควร คนไทยคนไทยด้วยกันควรมีน้ำใจให้กันนะคะ อย่างนี้นะคะ โอเค คุณครูสรุปเรื่องให้แล้วนะคะ ระหว่างเห็นไหมลูกความแตกต่างระหว่างชาวบ้านธรรมดากับห้างสรรพสินค้าที่เขาทำเป็นธุรกิจเป็นอะไรอย่างเงี้ยหนูจะไปต่อราคาที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตได้ไหมคะไม่ได้นะคะ ไม่เหมือนตลาดสดแถวบ้านเราอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้คุณครูจะส่งลิงก์ข้อสอบไปให้หนูนะคะ มันจะขึ้นแบบนี้เลย สอบบทหกจากคลองสู่ห้องแอร์นะคะ ชื่อนามสกุลใส่เด็กชายเด็กหญิงเข้าด้วยนะคะ คุณครูจะได้เช็คง่ายว่าเป็นของผู้หญิงหรือของผู้ชายนะคะ นักเรียนชั้นปไหนคลิกเลือกเลย แล้วก็ลงมือทำข้อสอบได้เลยนะคะ ทีนี้คุณครูจะอธิบายการสอบ ทุกครั้งที่หนูสอบแล้วหนูส่งคะแนนเข้ามาใช่ไหมคะ คุณครูบอกว่าหนึ่งคนสอบได้สามครั้ง มันมีคนที่สอบสี่ ห้า หก เจ็ด แปดครั้ง จนได้สิบสอบจนกว่าจะได้เต็มสิบ แต่หารู้ไหมว่าคุณครูเอาแค่สามคะแนนอันดับแรก อย่างเช่น อันนี้เป็น อ่าแบบฟอร์มที่หนูส่ง พอหนูส่งมาหาคุณครู มันก็จะเด้งเรียงตามลำดับเลยวันที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่นะคะ อ่า ครั้งที่หนึ่งอ่ายกตัวอย่างลูกภูมิพัฒน์สุขดี เห็นไหมคะป ห้าทับสี่ สอบครั้งที่หนึ่งได้หนึ่งคะแนน ครั้งที่สองได้สามคะแนน ครั้งที่สาม ภูมิพัฒน์อยู่ไหนเนาะคุณครู ถ้าคุณครูลงคะแนนแล้ว คุณครูจะทำตัวหนังสือสีแดงไว้นะคะ ทำครบสามครั้งก็คือจบ หนูสอบครั้งที่สี่ ห้า หก ได้เต็มสิบก็ช่าง คุณครูก็จะไม่เอาค่ะ คุณครูเอาแค่สามอันดับแรกเท่านั้น ฉะนั้น ก่อนจะกดอะไร จะสอบอะไร ให้ตั้งสติดีๆนะคะ สอบได้แค่สามครั้งเท่านั้นที่คุณครูเอาคะแนนนะคะ อันนี้คือตัวอย่าง ที่คือตัวอย่างที่ที่หนูสอบมานะคะ อันนี้เป็นของบทที่แล้วเนี่ย นฤเบศอ่ะ อย่างนฤเบศ อันนี้ครั้งที่สี่ตัวหนังสือสีดำเนี่ยคือไม่เอาแล้ว ได้เต็มสิบนะลูก โอ้โห เก่งมากเลย แต่สอบครั้งที่สี่แล้ว ไม่ได้ค่ะ คุณครูก็จะเอาคะแนนสามครั้งแรกแล้วเอาคะแนนครั้งที่ดีที่สุดนะคะ โอเค ลงมือทำข้อสอบได้เลยค่ะ ใช้สติพิจารณาคิดดีๆนะคะ แล้วก็ ขอให้นักเรียนโชคดีในการสอบนะคะ สอบได้ตั้งสามครั้ง ขอให้ได้คะแนนเต็มเลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการชี้แจงการสอบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ